ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เหมือนว่างเนาะ ว่างจริงๆ มันมีเวลา 1 ชั่วโมง ที่มาจากกรุงเทพ แวะมาทักทายวันที่ออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ พี่เล็กก็ซื้อมาฝาก ขอบคุณ เป็นคนชอบแบ่งปัน นี่ก็ทำให้เพื่อนกินฟรีนะคะทุกคน แล้วก็เรากินแล้วมันอร่อยจังเลยอะ สวัสดีค่ะ ใครที่ติดตามมาดามบ้านนาสวีเดนมา วันได้โทรศัพท์มือถือแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวนะกำลังหาอุปกรณ์ ก็คือคลิปที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว วันถ่ายจากกล้อง GoPro กล้อง GoPro ดีไหม ดีมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเราถ่ายคลิปวิวธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้มันจะสวยมาก เพราะมันจะมีความลึกของร่องต่างๆนะคะทุกคน เช่นกลีบดอกไม้ ยอดผักอะไรแบบนี้ ภูเขาเงาของต้นไม้ แต่พอมันถ่ายหน้าคนทุกคน <laughs> ในหน้าของเรามันก็จะมีร่องลึกด้วยนะคะ ปรากฏว่าโอ้โหทุกคนดู หน้ามันแก่มาก แก่กว่าตัวจริงเยอะเลยค่ะ นี่กล้อง iPhone 14 ไม่ใช่เครื่องใหม่อะไรนะคะ ก็เรียกว่าตกรุ่นมา 2-3 รุ่นแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะมีความปรับสีให้หน้าตามันดูเนียนสวยกว่าตัวจริงนิดนึง ส่วนกล้อง GoPro ทุกคน แล้วมันถ่ายรูปคนไม่สวยหรอ ไม่ใช่นะคะ มันมีตัวปรับเยอะมาก มันมีฟังก์ชันในการปรับเยอะมาก ซึ่งวันอะไม่มีเวลาเรียนรู้เลยค่ะ ส่วนใครก็ตามที่เป็นแบบ professional มืออาชีพสำหรับการปรับกล้อง GoPro นะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะทุกคน นี่มันจะมีตัวปรับเยอะเลยค่ะ ปรับแสง ปรับเงา ปรับอะไร ซึ่งเราเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนถ่ายกล้องมืออาชีพนะคะ ใช้ไม่เป็นจริงๆค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเซตค่ายังไง สำหรับคนที่ใช้ GoPro ของมันเป็น GoPro 13 Black นะคะ ก็พยายามเรียนรู้บ้างแหละ แต่เอาจริงๆนะ ไม่มีเวลาเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นแบบกล้องมืออาชีพจริงๆนะคะ สำหรับคนที่ทำ Vlog ที่เขาแบบเป็นแบบคลิปปังๆดังๆอ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ GoPro นะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แนะนำด้วยนะคะ เพราะรูปวันจริงๆแล้ว ถ้าใช้แบบ GoPro ถ่ายหน้าตัวเอง ต้องปรับด้วยแอปตลอดเลยค่ะ แต่ถ้าใช้บนมือถือคือ มันปรับนิดนึงค่ะทุกคน อันนี้ไม่สวยเกินจริงนะคะ ปกติเลย <laughs> นะคะ แต่ดูดีขึ้นนิดนึงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราไปทำงานอีกแล้ว อยู่ที่ชายแดนประเทศนอร์เวย์ กำลังนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองหลวงออสโล เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึงที่ทำงาน สามีขับรถมาจากสวีเดน 1 ชั่วโมงก็เป็น 2 ชั่วโมงครึ่งสำหรับเดินทางไปตอนเช้า เดี๋ยวตอนเย็นมาดูหน้าเรานะคะ ตอนเช้าและตอนเย็นหน้าแตกต่างกันมากทุกคน หลังจากเราไปบุก สมบุกสมบันในการทำงานแม่บ้านโรงแรมหน้าตามันก็จะเหนื่อยแหละทุกคน อายุ 48 แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือพอวันพูดว่าตัวเองอายุ 48 สามีจะบอกว่า เธอมัน 49 นะคะ 48 มาครึ่งปีแล้วค่ะทุกคน
เรามาถึงหน้าสถานีรถไฟใจกลางเมืองหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์ค่ะ ดอกไม้กำลังสวยเลยค่ะ นี่คือคลิปต้นเดือนมิถุนายนนะคะ
ลงจากรถไฟแล้วนะคะทุกคน วันนี้เป็น วันเสาร์อาทิตย์ มีเวลาล่วงหน้า 1 ชั่วโมงค่ะ มาเช้า 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ ช่วงนี้ดอกไม้ใบไม้ต่างๆ คือเริ่มออกสีสันสวยงามมาก อยู่ในช่วงของดอก กุหลาบพันปีไฮโดรเดนโดรนนะคะ เพียงแต่ว่า เราจะไปหรือเปล่า
ต้องขออภัยผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิป
ปีนี้เป็นปีของ
ดิฉันเรียกดอกไม้ชนิดว่าดอกผีเสื้อมาโดยตลอดเลยค่ะ
ดอกผีเสื้อจริงๆค่ะ สวยมากบ้านเราก็สวยนะคะโหตรงนี้คือ
จริงๆแล้วเขาก็คือดอกแพนซีหรือดอกหน้าแมวนะคะ
ใครชอบสีม่วงบ้าง มีหลายสีเลยค่ะ
เป็นดอกไม้ที่กินได้ในประเทศไทยก็มีขายค่ะ เอามาตกแต่งบนจานสลัดหรือวางบนจานสเต็ก สร้างความสวยงาม รสชาติจะออกขมนิดนึงค่ะ
นี่นะคะไฮโดรเดนโดรน ตรงนี้ไม่แน่ใจสีขาวหรือสีชมพู กำลังบานค่ะทุกคน เดี๋ยวเราได้ ไปชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันดอกไม้สวยๆ ที่นี่ ออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ ไปทำงานก่อนจ้า พบกันตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะ มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เหมือนว่างเนาะ ว่างจริงๆ มันมีเวลา 1 ชั่วโมง ก่อนถึงเวลางานนะคะ มาดูว่าวันนี้วันทำอะไร นี่ค่ะทุกคน วันเป็นคนแบบนี้นะคะ วันได้ของฝากเป็นเส้นขนมจีนจาก เรนูนคร ที่พี่เอกับพี่เล็กที่มาจากกรุงเทพ แวะมาทักทายวันที่ออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ พี่เล็กก็ซื้อมาฝาก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้ววันน่ะชอบเส้นขนมจีนเรนูนครมาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคน วันเตรียมเครื่องยำขนมจีนปลาทูน่า เพราะมีเพื่อนคนหนึ่งเขาไม่กินเนื้อสัตว์ วันก็เลยยำใส่ปลาทูน่า น้ำยำเป็นน้ำปลาร้า ผสม ซอสพริกค่ะทุกคน เดี๋ยว เราจะมายำให้เพื่อนฝรั่งกิน ยำขนมจีนวันนี้นะคะ มีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งเขาเข้ามาเจอวันว่า เธอจะทำอะไรสลัดเหรอ วันบอกใช่ ทำไมมันน่ากินมากเลย วันเลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันเอาไปให้ชิมนะ นี่คืออุปกรณ์ขนมาจากสวีเดน มาทำให้เพื่อนๆได้ชิมด้วยกันค่ะ อะไรอร่อยเราก็อยากให้เพื่อนได้ชิม รอบที่แล้วนะคะ ก็คือวันได้ชิม น้ำพริก ปลาทูฟูแห้ง อร่อยมากทุกคน ใครได้ดูรีวิวของวันไป วันก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆได้ชิม เพราะมันมี2กระปุกค่ะ จริงๆวันเป็นคน เอาจริงๆนะ เอาจริงๆแบบไม่อวดตัวเองนะ วันเป็นคนชอบแบ่งปัน นี่ก็ทำให้เพื่อนกินฟรีนะคะทุกคน แล้วก็ เรากินแล้วมันอร่อยจังเลยอ่ะ เพื่อนเราต้องชอบแน่ๆเลย วันเลยเอามาให้เพื่อนฝรั่งได้ชิม วันเดียวหมดจ้า ส่วนของวันก็คือชอบมาก นั่งกินเล่นค่ะทุกคน ชอบมากเลยค่ะ น้ำพริกปลาทูฟูแห้ง เขาขายใน TikTok นะคะ ซึ่งวันไม่ใช้ TikTok แล้วก็ เดี๋ยวกลับไทยคราวหน้า วันเอามา 5-6 กระปุกแน่นอนนะคะ เพราะชอบมากเลย ชอบแบบเอามากินเล่นนะคะ ก็เพื่อนฝรั่งหลายๆคนได้ชิมแล้วบอกว่าเธอฉันจะหาซื้อได้ที่ไหน เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันกลับเมืองไทยแล้วเดี๋ยวฉันซื้อมาฝาก ขอบคุณพี่เอกับพี่เล็กมากๆเลยค่ะ วันชอบมากเลยทุกของฝาก เพื่อนฝรั่งก็ชอบมากนะคะ พอเล่าให้พี่เขากินก็บอกโหพี่ซื้อมาฝาก เอาไปแบ่งคนอื่นหมดเลย <laughs> ขอบคุณมาก วันอยากให้ ฝรั่งชอบอาหารไทยค่ะทุกคน ถ้าเรามีโอกาสแล้ววางยาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็บอกว่ามันคืออะไร พอเพื่อนได้ชิมเดี๋ยวเขาก็จะติดใจ แล้วก็เดี๋ยวเขาไปหาซื้อ ก็อาจจะแบบมีออเดอร์จากฝรั่งเมืองนอกไปถึงเมืองไทยก็ได้นะคะทุกคน ส่วนวันนี้รอชมยำขนมจีนสูตรมาดามบ้านนาสวีเดน ไม่เหมือนใครค่ะ ทำในแบบที่เราชอบ แค่นั้นก็มีความสุข อะไรที่เราทำแล้วมีความสุข ทำโลด ทำโลด
3 ห้องกับแค่เตา
ถ้ามันเยอะวันก็ทำเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
โอ้ยเป็นชั่วโมงเธอ
เอลิซาสมัครแก ทูน่าสลัด
เออ very nice เออ coming and sit close together maybe here here boss อะไรปะเนี่ย
มาฉันเอามือจับให้เธอ มันจะสวย เอาจานมา
อืม
มันจะสวยว่าสั้นเอามือจับ
เออ
นี่
ดีงาม
หน้าตาดีนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ส่วนรสชาติชิมก่อนนะ
ถ้าเธออย่างนี้นะฉันมีอะไร ว่าฉันว่ามันน่าจะ
พอถึงเวลาทำงาน เวลาพักก็จะสั้นมากเลยค่ะ ก็เลยต้องเร่งรีบกินกัน แล้วก็วันจะไม่ขอถ่ายคลิปเพื่อนๆเวลากินนะคะ เพราะทุกคนก็รักษาความเป็นส่วนตัวของตัวเองค่ะ นี่คือหน้าตาของ ยำขนมจีน เพื่อนๆชอบสูตรมาก แล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีทำน้ำสลัดนะคะ
นี้ได้ของฝากจากเพื่อนฟิลิปปินส์อีกแล้วค่ะทุกคน นางน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปชิมที่บ้าน
ได้เห็ดด้วย
คนฟิลิปปินส์เขาจะแบบมีกลุ่มมีกรุ๊ปเยอะค่ะ แล้วอะไรที่นางไม่รู้จักวันจะเอานางจะเอามาให้วัน อันนี้แพงนะทุกคน เห็ดไมทาเกะ แต่เป็นการกินครั้งแรกของวันด้วยค่ะ เห็ดแห้งแบบ1กิโลเลย อันนี้เอากลับบ้าน แล้วก็ได้เส้น โอ้โห เป็นเส้นแบบของเวียดนาม <laughs> เยอะมากทุกคน อันนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ วันก็เลยเก็บไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยววันจะทำพวกก๋วยเตี๋ยวให้เพื่อนๆกิน อันนี้น่าจะผัดไทยได้นะคะ ดูค่ะทุกคน อันนี้ก็คล้ายๆวุ้นเส้นค่ะ แต่ไม่รู้นะ ใครเคยกินบอกหน่อยว่ามันคืออะไรบ้าง อันนี้วันรู้ขนมจีนค่ะ เดี๋ยวจะทำขนมจีนกะทิปลากระป๋องให้เพื่อนกินสักวันหนึ่งค่ะทุกคน นี่เลย โห เยอะมาก นี่คือของฝากจากเพื่อนที่ทำงานนะคะ พอเราแบ่งปันเขาก็จะเรียนรู้จากการแบ่งปัน แล้วก็คืนกับเราอยู่ดีค่ะทุกคน แวะซื้อของเข้าบ้านหลังเลิกงานกันค่ะ เดี๋ยวจะกินสเต็กตอนเย็น ผักชีจ้า 15 โครเนอร์ 50 บาท ทุกคน ผักชี 50 บาท เฮ้ย 15 ค่ะ 50 บาทค่ะ ชีสลดราคานะทุกคน Eurocash 4 แพ็ค100 ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมิ้นท์ เกลือ ชีสใส่ สปาเกตตี้ potato gratin มันฝรั่งอบชีสค่ะ ของเราขาดไม่ได้เลย แล้วก็ลองใช้เนี่ยทุกคน ผงปรุงรสคล้ายๆรสดีนะคะ ของฝรั่งจะถูกอันนี้ 19 โครน เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ส่วนตอนนี้นะคะ ไปทำสเต็กเนื้อตอนเย็นกันค่ะ ของที่ซื้อวันนี้ โอ้ย ไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยวนะดูใบเสร็จก่อน นิดหน่อยแค่นี้นะคะ โห 419
12 4 3 12 1,200 1,300 บาทประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ 1,300 บาท 412 โครเนอร์ ก็ถือว่าแพงสำหรับเราแล้วค่ะทุกคน กับของนิดเดียวเอง คะน้าทะเลนะคะทุกคน วันนี้จะสเต็กกินกับเนื้อค่ะ อันนี้ก็คือผัดเนย เฉยๆนะคะ ผัดเนยแล้วก็ปรุงรสด้วยผงสเต็ก ผงกระเขาเรียกว่าอะไรนะ กริดเด้อ จะชอบรสชาติอะไรก็ใส่ๆไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ วันชอบกิน พริกไทยดำ เพิ่มพริกไทยดำนั่นเอง นี่แค่นี้ค่ะทุกคน ผัดๆให้มัน แบบแค่สลบสลบพอ สวยจนไม่กล้าเก็บจริงๆนะ เก็บมาได้แค่นิดเดียวแหละ ทำได้ไป 4-5 เมนูนะคะ กินแบบเมนูละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆค่ะทุกคน โอเค พักคะน้าไว้ แล้วเดี๋ยวเรามา ย่างเนื้อค่ะ วันนี้กินเนื้อนะคะ ใครไม่กินเนื้อก็ต้องขออภัยด้วย ปรุงรสแค่เกลือและพริกไทยพอนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน สเต็กเนื้อ มันฝรั่งอบชีส และจานของเราค่ะ เป็นสเต็กเนื้อ แล้วก็มีคะน้าทะเลด้วยค่ะ จานของเรา สเต็กเนื้อคะน้าทะเลค่ะ
Måste vi äta nu. Diska imorgon.
แยกกันกินคนละห้องจ้าไปแล้ว โอ้โห มองไม่ทันเลย อัปเดต แปลงผักน้อยๆ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ของมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะทุกคน ว้าว ปีหน้า มี ผักเสี้ยนฝรั่งกินเองแน่นอนโหทุกคนวันน่ะหอบดินมาจากประเทศเดนมาร์ก สามีบอกว่าดินเดนมาร์กเขาดีกว่าสวีเดนเขาถึงมีพืชผักที่สมบูรณ์ อันนั้นเป็นต้นรับที่หว่านตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ โตมาต้นเดียวค่ะทุกคน Radish ค่ะทุกคน radish ในกระถางป๊าด สวยงามมาก รออีก2วันหยุดวันจะมาถอน ให้พื้นที่เขา โล่งๆนะคะ เพราะว่าปลูกแบบไม่คิดว่าเขาจะเกิดทุกคน สวยมาก อันนี้เป็นสลัดใบแดงนะคะ อันนี้เป็นสลัดใบเขียว แล้วก็ผักชีลาว ว้าว แปลงผักเล็กๆ ความสุขที่ยิ่งใหญ่จ้า ความสุขของคนเราหาง่ายเนาะป้าๆแม่ๆ อยากกินสตอ สตอก็มาจ้าแม่ โอ๊ย คลิปนี้ อวดผัว อาทิตย์นี้ทำงานยาวมากค่ะ สามีเป็นคนไปซื้อกับข้าว เขาถามว่าเธออยากได้อะไร เขาจะโทรไปถามตลอดเวลาเขาซื้อกับข้าว เลยบอกเขาว่า ฉันทำงานยาวเลยอะรู้สึกร่างกายเหนื่อย เวลาเหนื่อยๆอยากกินผลไม้ค่ะทุกคน ยังไม่หมดนะ โอ๊ยหนักมาก มาถึงบ้านตกใจ เขาแวะซื้อของก่อนที่จะไปรับเรานะคะ นี่คือซื้อทุกอย่างมาวันนี้ หมดทุกอย่าง วันเดียว แล้วเขาก็บอกว่าเธออยากกินผลไม้อะไรจัดไป <laughs> ก็เลยไปเปิด ทุกคน ใจเรานึกอยากกินสตออย่างเดียว จัดมาซะเยอะ โห สุดยอด ล้างแล้วนะคะ ล้างทุกอย่างแล้ว อือหือ ฉ่ำมาก บอก กินปะ สตอฮอลแลนด์นะคะทุกคน ไม่แซ่บเท่าสตอสวีเดน สตรอเบอรี่สวีเดนออกแล้วนะคะ เขตวัมแลนด์ค่ะ อีกลูกก่อน สตรอเบอรี่จะหอมหวานนะคะ ถ้าเป็นของสวีเดน สตอมาสตอกลับ ฮอลแลนด์เริ่มมีรสชาติแล้ว ก่อนหน้านี้คือ มีกลิ่นสตรอเบอรี่อย่างเดียวไม่มีรสชาติ ส่วนวันนี้ อร่อยมากจ้าแม่ ส่วนอันนี้เป็นตระกูลเบอร์รี่ นั่งกินหมด จะครึ่งกิโลแล้วค่ะ อาทิตย์นี้ไม่มีมือถือนะคะทุกคน น่าสงสารมาก วิ่งขึ้นรถไฟ ทำมือถือร่วง ลง <laughs> บนพื้น แตกยับเยินมาก เอาไปเปลี่ยนกระจกแล้วค่ะ จะได้ในอีก 4-5 วัน อันนี้ก็ ดูใน iPad กันไปก่อนนะคะ เชอรี่ค่ะ ที่ชอบมากที่สุด กิโลละ200โครน700บาทค่ะทุกคน บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่
องุ่น Det är plommon, ikke sant? Nei, ikke plommon, det er
Nektariner.
โอ้ hard name พูดตามไม่ถูกเลยค่ะ อันนี้คือลูกอะไร ใครรู้บ้าง I don't know in Thai name too. ลูกอะไรคะ ลืมชื่อน่ะ อะโวคาโด มะม่วง แอปเปิ้ล <laughs> เพิ่งล้าง
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม
กล้วยไม่ได้ล้าง
ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตาม
สุดยอดผลไม้สวีเดน
กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ